ขอเจริญธรรมแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย บัดนี้ทุกคนก็จะได้รับฟังธรรมะจากอาจารย์ วันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ว่า หลังความตายไปแล้ว วิญญาณไปไหน หลายคนก็สงสัย คลิปนี้ก็จะมีคำตอบที่ชัดเจน ตามคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า สองกลุ่มใหญ่ๆที่คนเราจะได้ไป ก็คือได้ไปสวรรค์ แล้วก็ได้ไปทุคตินั่นเอง จิตที่มีอารมณ์โกรธมีอารมณ์โมโห ไม่รู้จักปล่อยละปล่อยวาง ผูกพยาบาทอาฆาตแค้น นำพาให้ไปเกิดในอบายภูมิ จิตที่มีความละโมบโลภมากเกิดขึ้น ในขณะที่กำลังจะตาย มีความโลภ เป็นห่วงทรัพย์สมบัติของตนเอง ตายไปย่อมไปเกิดเป็นเปรตวิสัย จิตที่มีโมหะครอบงำมีความหลง ว่าทำดีได้ดีจริงหรือทำชั่วได้ชั่วจริงหรือ เวรกรรมไม่มีอยู่จริง นะ ไปเห็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไปเห็นคนทำบุญทำทาน ก็บอกว่างมงายไร้สาระไม่มีประโยชน์ ไปเห็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ไปลบหลู่ท่าน คนประเภทนี้เวลาตายไป ก็จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ดังนั้นเนี่ยหมาที่เราเลี้ยง ก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวของเราก็ได้อาจจะเป็นญาติ ญาติของเราก็ได้ มาเกิดตามวิบากกรรมนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องแปลก ที่ว่า คนทำบุญทำทานมาก ทำบุญเป็นร้อยวัด ทำบุญเป็นพันวัด ทำไมตกนรกทำไมตกอบายภูมิ ก็เพราะว่าไม่เคยฝึกจิตนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยจิตสุดท้าย ในขณะที่เราตายเรามีความรู้สึกแบบใด วิญญาณไปตั้งอาศัยที่ใด มันก็ต้องไปเกิดที่นั่นนั่นเองตามจิตสุดท้ายนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยคนที่ไม่เคยฝึกจิต ภาวนามาเลย ไม่เคยฝึกการเจริญอานาปานสติมาเลย เมื่อความตายมันมาถึง จะทุกข์จะทรมานมาก จิตจะไปพันผูกอยู่กับอาการทุกขเวทนา เดี๋ยวก็ปวดตรงนั้นเดี๋ยวก็เจ็บตรงนั้นเดี๋ยวก็เจ็บตรงนี้ กระสับกระส่ายไปหมด มันเป็นฐานะที่มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะตั้งมั่นทำจิตให้สงบ เพราะว่ามันไม่เคยฝึกจิตภาวนามานั่นเอง ดังนั้นเนี่ย ต่อให้คนคนนั้นเนี่ยจะทำความดีมามาก ทำมาตั้งแต่เด็กก็ตาม ทำบุญมาเป็นร้อยวัด เป็นพันวัด เป็นร้อยล้านเป็นพันล้านหรือกี่ล้าน สักกี่ล้านก็ตาม เพราะว่าเมื่อจิตมันเนี่ย มันไปพันผูกอยู่กับอาการทุกขเวทนาเมื่อใดจิตมันเศร้าหมองแล้ว วิญญาณก็ไปตั้งอาศัย ก็คือทุกขตินั่นเอง ให้จำไว้ว่าสถานที่วิญญาณไปตั้งอาศัย ก็คือสถานที่วิญญาณเตรียมไปจุติเตรียมไปเกิดนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย คนที่ไม่เคยฝึกจิตมา จึงได้ตกนรกอบายภูมินั่นเอง นั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลก นั่นคือตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง ดังนั้นเนี่ยบางคนก็จะบอกว่า จิตสุดท้ายไม่มีอยู่จริง ภพหน้าไม่มีอยู่จริง เป็นเรื่องที่แต่งขึ้น คำถาม พระพุทธเจ้าท่านพูดโกหกได้เหรอ สิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ก็ต้องเป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าบอกทุกอย่าง คำถามคือว่า เมื่อวานมีจริงไหม เออ เมื่อวานมีจริงวันนี้ก็จึงมีจริง ถูกต้องไหม ถ้าวันนี้มีจริงอนาคตมันก็ต้องมีจริง ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นลอยๆไม่ได้ มันต้องมีเหตุมีปัจจัย มันจึงเกิดขึ้นไม่ใช่ว่ามันนึกอยู่ดีๆมันจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นเลยมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีที่มาที่ไป ถูกต้องไหม อืม มันต้องมีที่มาที่ไป ดังนั้นเนี่ยทำไมคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนก็เกิดมามีอายุสั้นบางคนก็เกิดมามีอายุยืน บางคนก็ตายก่อนอายุไขตายก่อนวัยอันควร เป็นโรคที่รักษาไม่ได้เป็นโรคที่ทุกข์ทรมานมาก นั่นก็เพราะว่า มันมาจากวิบากกรรม ที่ไปฆ่าสัตว์ไปทรมานสัตว์นั่นเอง นั่นคือการบั่นทอนชีวิตของตนเองทำให้เกิดมามีอายุสั้น ดังนั้นเนี่ยบางคนเกิดมามีอายุยืน ก็เพราะว่ารักษาศีลข้อแรกได้ ก็คือปาณาติบาต ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เห็นหมาเห็นแมวก็ให้ข้าวปลาอาหารกิน อยู่ตลอดเวลาอยู่เป็นเนืองเนือง ผู้นั้นจึงเกิดมามีอายุยืนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนั่นเอง ถูกต้องไหม อืม ดังนั้นเนี่ย ถ้าถามว่า ถ้าถามว่าแล้วทำทานมันไม่ดีเหรอ อาจารย์ได้พูดสักคำหรือยังว่าทำทานมันไม่ดี ได้พูดหรือยัง การทำทาน เราต้องเข้าใจความหมายของการทำทานก่อน ว่าการทำทานแปลว่าอะไร ไม่ใช่ว่าสักสักจะเถียงอย่างเดียว อืม แล้วก็ไปสารแหนเรื่องของชาวบ้าน อืม ไปด่าไปว่าเขาว่าเขาพูดมั่ว มันไม่ใช่ การทำทานเนี่ย ไม่ใช่ว่าไปปรารถนาอยากได้นั่นอยากได้นี่ มันไม่ใช่นะ อันนั้นมันเป็นการที่ลงทุนธุรกิจ มันไม่ได้บุญ การทำทานเนี่ยมันคือการเสียสละ คือจาคะละความตระหนี่ถี่เหนียวออกจากตัวออกจากตนนั่นเอง นั่นแหละความหมายของการทำทาน คำถามคือว่า เราไปทำทานมาแล้วอ่ะ เราละอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนราคะได้ไหม คำตอบ มันละได้ไหมล่ะ มันก็ละไม่ได้ มันเป็นฐานะที่มันเป็นไปไม่ได้ เราเคยทะเลาะกับสามีภรรยาเราอย่างไร เรากลับมาบ้านเราก็ทะเลาะกับสามีภรรยาเหมือนเดิม เราเคยไปตกเบ็ดตกปลาแล้วก็ตกเบ็ดตกปลาเหมือนเดิม ใช่ไหม เราเคยทะเลาะกับพ่อกับแม่เราก็ทะเลาะกับพ่อกับแม่เหมือนเดิม ถูกต้องไหม อืม อาจารย์ก็พูดตามคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกอย่าง คำถามคือว่า มันจะมีผู้ชายสักกี่คน ที่แต่งงานกับผู้หญิงไปแล้ว พอไปเห็นผู้หญิงอื่นแล้วไม่เกิดกิเลสราคะมีไหม คำถามมีไหม มันก็คงเป็นไปไม่ได้ ที่อยู่ดีๆมันจะตัดกิเลสราคะได้เลย มันก็คงเป็นไปไม่ได้ ที่ว่าไปเห็นผู้หญิงอื่นแล้วไม่เกิดอารมณ์ราคะมันเป็นไปไม่ได้ ถูกต้องไหม ดังนั้นเนี่ยการทำทานเนี่ยมันคือการทำบุญภายนอกไม่ใช่การทำบุญภายใน เออ เข้าใจให้มันถูกเข้าใจให้มันตรงกัน นะ เดี๋ยวก็จะมาต่ออีก อี พี หนึ่งเจริญพร